กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกฐานเนาะที่เขามาหับส้มซ่องน้องคำน้ำโศกสวัสดีเนาะ วันนี้เฮากะสิมาห่อข้าวต้ม อันนี้ก็มาเบิ่งแม่ใหญ่จืดห่อข้าวต้ม <laughs> นะ
สบายดีพี่น้องกำลังห่อกระต้มให้นางค่ำนั่นแหละเพิ่นอยากกินกระต้ม
แม่น
เลยห่อให้เพิ่น
ห่อข้าวต้ม
ท่านหอดบุญห่อกระสากประดับดินดอกพี่น้องเอ้ย เดือนในเบิดพูนจังจะได้ห่อใหม่ เดือนนี้จะได้ห่อสองเถื่อพุ่น
ถึงให้ได้ไหมห่อข้าวนะ
ห่ออีกเลยเด้ จังหน่อยกระเดือนดับนี่ก็ห่ออีกแล้วนี่
อืม ห่อข้าวต้มมัด
ห่อจากจะได้หมักถั่วกับกล้วยกับเขาวนะได้หมักถั่วกันน้อยนึง
มีหยังแหน่เมนู
ได้หมักถั่วเหลือง
มะกล้วยในมักถั่วเหลืองแล้วก็ ข้าว ข้าวหมาข้าวสารนั่นแหละเนาะ เอามาล้างน้ำแล้วก็มาห่อ อุปกรณ์คือตอก ตอกกับใบตอง
ห่อกระสากประดับดิน
พอดีเลยหาดังไผ่ไว้
นางระบอไฟ
แม่น
ห่อบ่หลายก็จักหน่อยก็พอแล้ว
ห่อกินนะแม่
บ่หลายเติบบ่ หืม
ห่อสำหรับปาดกล้วยนั่นแหละ ผู้ห่อว่าได้ซะ
แล้ว
<laughs>
แม่ก็บ่จัก ห่อให้ห่อจะได้ก็ห่อ
ห่อแล้วเฮาสิเอาอัน เฮาสิห่อเฮาสิเฮ็ดข้าวต้มตัดนั่นเด้เฮาเห็นมะพร้าวหาว มีหน่วยหนึ่งนี่
คือแม่เจาะเมื่อวานนี่เด้
โดยเฮาเอาเข้าตู้ไว้เลย พอดีเลย มาเฮ็ดข้าวต้มตัดกินน้ำตาลก็ซื้อมาวาน ห่องามพอดีไปต้มพอดีอ่อนร่อน ไปเอากับน้องกิกกี้มื้อเช้า
ห่อข้าวสากประดับดินคืออันบุญฤดีบ่ลำคือแม่บุญสวงบ่ดึกผู้ใด ลำ
แม่นบุญสวง
แม่บุญสวงบ่
แม่น
แม่นบ่ โอ้ยคันว่าโหจังสีสิขายเจียงบ่ให้ยัง ท่านแม่ตายไปแล้วทำบุญเลยนำแม่เด้อลูกเด้อ
ดังๆหน่อยยาย
โอ้ยคันว่าลูกผู้ข้าวัดไปดินนั่นอยู่ใส หรือเขาหลงลืมไว้ แล้วบ่น้อเจ้าลูกอ่อนลูกเอ๋ย โอ้ยเห็นแต่ลูกหมู่หลายหลายน้อหลายหลาย บาดว่าลูกนั่นผู้ข้าจากไปดีนั่นอยู่ใส ท่านสิกับตาบ้านเขาแน่บ่ท่านกินพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเด้นอขั้นหูจักเด้นอแม่สิขายจนเบิดเจ้าให้นะขั้นตากา แม่บ่ป่าโนนี้ไว้ สิขายไป บ่ได้จงลูกเอ๋ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง คันม่วนกันคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเด้อคันบ่ม่วนก็คอมเมนต์เข้ามาคือกัน
ล่ำก็บ่เป็นดอก
<laughs>
บ่อยากล่ำปานใดพี่น้องเจ้าเราก็สิหายน้ำตาสิย่อยใส่กระต้ม
อ้ายว่าจั่งซั้นว่ายาย ข้าวต้มมันก็สินัวกับน้ำตาเท่านั้นแหละคันแนวนั้นนะ
อืม ความล่ำก็บ่ได้เจอดอก จักเพิ่นล่ำว่าแนวใด
แม่สิขายจนเบิดไร่นาตากาก็เด้เขาว่าแนวนี้เด้อยาย <laughs> เรือนซานพร้อมงัวควายม้ามิ่ง
ท
แม่สิขายทุก
ุ กสิ่งพร้อมขายนั่นบ่ให้ยัง
แม่น
คันว่าหูจังสี่บ่ได้จงอีหยังเลยแม้สิขายจนเบิดขอให้ยังจะพอดี เสียแหงเด้คันลูกหลา วดตีตา สังลืม แม่ลูกเอ๋ย อ่ะยังบ่ไปอยู่บ่
<laughs>
โอ้ยยังบ่ได้กินหยังเลย
คันน้อยยังบ่ได้กินอิหยังเลย
ยังบ่ได้กินหยังเลย โอ้
<laughs> ยายจื้น
ย
บางได้นี่ลงพี่น้องคิดว่าไล่คนแถวนี้ซะดอก <laughs>
ลูกแม่เอ๋ย แม่สิลาไปแล้ว ปีสิมา ให้ทำบุญจะนำแม่เด้อลูกเอ๋ย ปีสิมาพอเลยพี่น้อง ปีสิมาสิทำบุญให้ค่ะว่า
จึก <laughs> จักสิทำบุญให้ยายได้ แม่ใหญ่แต่กี้เลาก็มาตลอดเนาะแม่เนาะลากเสียแล้ว
อื ม
ยังบ่เห็นเรือนหลังใหม่ซ้ำ
ใหม่กำลังเก่าหน่อยแหละเอ
แม้่
ย
นแม่ใหญ่แม่ของแม่ใหญ่จื้นนี่แหละ แต่กี้เพิ่นก็มาเพิ่นอายุเท่าใดนี่แปดสิบปลายเนาะ เพิ่นมาเยี่ยมหลานเพิ่น เฮาพันเมื่อคืนนี่พันว่าได้เก็บเห็ดบด เห็ดบดน่ะก็ตอใหญ่ใหญ่แม่สำอ่างน้ำพู้จัก
อ้าวคือพามาพันคือกันแถวบาท มาพันคือกันแต่เนาะบาทนี่เนาะ ขึ้นในกะว่าแม่กำลัง เก็บเฮ็ดบดใส่กระตาแล้วนะสิไปถ่าย
เฮาบัดเก็บใส่ขอดเสื้อนี่บัด
ใส่กระตาแล้วแล้วสิไปถ่ายขีด
อ้าวคือกันเลย
เอ้า ไปถ่ายขีดไปเลยไปจับเอาเฮ็ดบดออกมาใส่ต่อไว้แล้วสิไปถ่ายขีด
อา
เฮ็ดบดมีแต่ดอกบางใหญ่ๆพี่น้อง
อืมคือกัน มีแต่ดอกส่ำกันซ้ำนี่บ่จักหาพันนะ
เฮ็ดบดนี่มันสิแปลว่าจังไดวะเฮ็ดบดนี่
จาก
บ่จักแนวแปลดอกพี่น้องเอ้ยบ่อยากตัวพี่น้องดอก เพราะว่าเรื่องเลขเรื่องเบอร์กับแม่ใหญ่จื้นก็บ่เคยซื้อ
ได้จักห่อแล้วเด้พี่น้องห่อข้าวต้ม ฝีมือแม่ใหญ่จื้น ก็ได้สามสามมัด บ่ได้ไปทางใดเพราะโควิดเนาะยายอยู่แต่เรือนเนาะ
อืมแม่ใหญ่จื้นก็สิได้หนีแต่บ้านแต่เมืองแหละพี่น้อง
พี่น้องพังเอาพี่น้อง พังเอาเด้อ
บ่นี้ไปไสดอก
พังเอาเด้อพี่น้อง
แม่ใหญ่จื้นว่าสิลงอยู่วัด มาจำมาจำศีลก่อนเด้อ จักสิได้จักมื้อแล้วแม่ใหญ่จื้นนี่จ้ะ สิไปแต่มื้อแลงนี่ล่ะ
ท้าวอิฐน่ะเพิ่นจำได้จักมื้อแล้วแม่
จักโอ้โห แม่จื้นก็สิไปหาจำศีลก่อน บาปหลายพี่น้องเอ้ย มาทำกินก่อน หมักพริกหมักโซ่นี่แหละ แม่จื้นก็สิลงไปหาอยู่วัดซะก่อน บางเถื่อเศร้า มาข้าวห่อข้าวต้มให้นั่งค่ำอยู่
แม่ใหญ่จื้นสิไปวัด รอลุ้นเบิ่งเด้อว่าสิได้จักมื้อ
จัก บอกบ่ได้ท่านบอกสิเป็นความตัว
แม่น
อยู่ได้ฉันได้ก็อยู่อยู่ไปเรื่อยๆ
แม่น น้องเฮาก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ กับพังลำเรื่องแม่ใหญ่จื้น ว่าม่วนบ่หรือบ่ม่วนคอมเมนต์มาได้เลยได้เด้อ
บอกม่วนได้สิประจำศีลอยู่ขั้นหมู่ก็สิบ่ทันได้ขึ้นมาล่ำได้
<laughs>
ทำบ่ได้ลายมือก็ละ
โดย เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะสบายดีถ้าเบิ่งบาต้มเนาะ